สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคุณครูระอองดาวนะคะ วันนี้เรามาร้องเพลงก่อนเริ่มเรียนกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่า เรามาร้องเพลงสวัสดีกันก่อนนะคะ เด็กร้องแล้วก็ทำท่าตามคุณครูนะคะ
ครับ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูระอองดาวนะคะ จะมาสอนหน่วยตัวเรานะคะ วันนี้หน่วยตัวเราก่อนอื่นเลยเรามาร้องเพลงอวัยวะของเรากันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีเนาะ อ่า เด็กๆ พูดตามคุณครูก่อนนะคะ ร้องตามคุณครูก่อน ครูนะคะ ตา หู จมูก จับให้ถูก จับจมูก ตา หู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูก ตา หู จับ หู ตา จมูก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้หน่อย อ่า ต่อไปนะคะคุณครูจะมาสอน ตา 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 ตาเรามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ
เอาไว้มอง
เอาไว้มองสิ่งต่างๆ
ก็เอาไว้มองหนังสือแล้วก็เอาไว้มอง
ถูกต้องไว้ไว้มองหนังสือไว้อ่านหนังสือนะคะ ต่อไปอะไรคะ จมูก
เอาไว้ดมกลิ่น
จมูกเราไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ดมกลิ่น
เอาไว้ดมกลิ่นสิ่งต่างๆ ต่อไปคืออะไรคะ
ปลา
ปาก ปากมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ
เอาไว้กินข้าว
เอาไว้กินข้าวเอาไว้
แล้วก็กินน้ำ
กินน้ำ
แล้วก็กินคนไม่ว่า
เอาไว้ร้องเพลงหรือว่าพูดสิ่งดีๆนะคะ อ่ะต่อไปเราจะมาขอคุณครูขอดูตัวแทนเพื่อนหน่อย
แม่
อ่า น้องพีทก็ได้อยู่ใกล้ๆคุณครู น้องพีทยืน อ่า อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ
ตา
ตา ตาของน้องพีท ตาของน้องพีทมีกี่ข้างคะเด็ก
สอ
สองข้าง ต่อไป จมูก ปากนะคะ ทุกคนเราจะมีอวัยวะ ตาหูจมูกปากทุกคนเลยนะคะ
เล็กจับ
อะไรนะ เอ๊ะ ในการดูแลทำความสะอาด ปากเราต้องทำอะไรคะเด็กๆ การทำความสะอาดปาก เอ๊ะ ปากเราทำความสะอาดยังไงนะ เก่งมาก แปรงฟันเราต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ สองครั้งนะคะ สองครั้ง ก็คือตอนเช้ากับตอน ตอนเย็นนะคะ ก่อนนอน จมูกล่ะคะ จมูกเราทำความสะอาดยังไง อาจจะเอาผ้าชุบน้ำเบาๆเช็ดนะคะ เช็ดเบาๆนะคะ ตาล่ะคะ เราไม่ควรขยี้ตานะคะ เพราะว่าจะทำให้สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในลูกตาของเรานะคะ เอาผ้าชุบน้ำสะอาดเช็ดนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับน้องพีทนะคะอ่า ต่อไปเรามาดูบัตรภาพ แล้วก็คำกันนะคะเด็กๆ อันนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆ ตา ตา อ้าว คำที่เราเขียนนะคะ เป็นคำมีพยัญชนะอะไรคะ ตัวอะไรคะ
ตัวตา
ตอเต่าสระอา อ่านว่า ตออา ตา อันเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ ตออา ตา ตออา ตา อ่านว่า ตา น้องฟินิกส์นั่งดีๆลูก ต่อไปนะคะ ตาไปแล้ว อะไรคะรูปอะไรคะเด็กๆ ปาก ปาก มีพยัญชนะอะไรบ้างเนี่ย ปอ อา ปา ปากอปาก ปออาปา ปากอปาก อ่านว่า ปาก อ่านว่า ปาก ค่ะภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง อ่านว่าอะไร คะ ตา เก่งมากเลย ภาพที่สอง อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ปาก เก่งมากเลย ภาพที่สาม จมูก นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ นี่เลย มีภาพอะไรบ้างคะ ตา จมูก ปาก นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองโยงเส้นแล้วก็วาดภาพ มาใส่รูปอะไรเนี่ย รูปหน้าคน หน้าคนมีตาจมูกปากหรือยังคะเด็กๆ ยังไม่มีเลย มันหายไปไหนไม่รู้แหละ ให้เด็กๆโยงเส้นมาตรงนี้ ตรงใบหน้าคน แล้วก็วาดภาพ เด็กๆลองทำดูดีไหมคะ ดีนะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ตาจะอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อ่า ตามีกี่ข้าง สองข้าง ต่อไปเลยคะ จมูก ต่อไปเลยคะเด็กๆ ปาก เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานให้เด็กๆนะคะ อ่า วันนี้หนูรับวาดรูปอะไรลูก
วาดรูปคน
วาดรูปคน มีอะไรบ้าง
ตากับจมูกปาก
ตาจมูกปาก แล้วทีนี้คนใส่เสื้อสีอะไร
สีเขียวครับ
โอ้เก่งมากเลยนะคะ น้องระบายสีเรียบร้อยมากเลย ขอบคุณค่ะ หนูวาดรูปอะไรบ้างคะดิดูหน่อยสิคะ อ๋อ ตาจะมา ตา จมูก ปาก เก่งมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างครับ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ทำใบงานและออกมานำเสนอแล้วนะคะ เรามาทบทวนโดยการร้องเพลงอวัยวะกันอีกหนึ่งรอบดีไหมคะเด็กๆ เรามาเตรียมพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงแล้วก็ทำท่าพร้อมกันเลยดีไหมคะเด็กๆ อ่าหนึ่งสองสาม ตา หูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับ จับจมูกตาหูจับ หูตา จมูกเก่งมากเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย